ที่บริเวณซอย 6 ชายหาดพัทยานะครับทางด้านของนายมาโนช หนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยนางอนัญญาจันทรกาศหัวหน้าส่วนส่งเสริมควบคุมโรคเมืองพัทยาลงพื้นที่สังเกตการณ์การเปิดรับลงทะเบียนให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เมืองพัทยาเพื่อขอรับวัคซีนชิโนฟาร์มเป็นวันแรกนะครับซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่จากส่วนควบคุมและป้องกันโรคเมืองพัทยาเจ้าหน้าที่ S-R-R-T เจ้าหน้าที่เทศกิจที่มาคอยอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนเพื่อเป็นการป้องกันในการเว้นระยะห่างตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสู่การลงทะเบียน สำหรับการเปิดรับลงทะเบียนขอรับวัคซีนชิโนฟาร์มนั้นนะครับพี่น้องประชาชนจะต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ในเขตพื้นที่เมืองพัทยาเท่านั้นหากมีภูมิลำเนานอกพื้นที่จะไม่มีสิทธิ์ในการขอรับวัคซีนโดยสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันพัทยาพร้อมหรือเข้าลงทะเบียนได้ตนเองนะครับที่จุดบริการที่เมืองพัทยาจัดไว้บริการทั้ง 8 จุดได้แก่ 1. ศาลาว่าการเมืองพัทยา 2. ซอย 6 ชายหาดพัทยา 3. โรงเรียนเมืองพัทยา 2 4. โรงเรียนเมืองพัทยา 11 5. โรงเรียนเมืองพัทยา 8 6. โรงเรียนเมืองพัทยา 5 7. โรงพยาบาลเมืองพัทยา และ 8 ที่ทำการชุมชนวัดบุญกันตนาราม ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน ถึงวันศุกร์ที่ 2 กรกฎาคมนะครับ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา
ครับวันนี้นะครับสำหรับเมืองพัทยาครับที่ได้จัดสรรงบมาในการจัดจอง วัคซีนชิโนฟาร์มมาให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเมืองพัทยานะครับจำนวน 100,000 โดสหรือว่า ใช้ฉีดได้ 50,000 คนนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันแรก คือวันนี้เป็นวันแรกที่ทางเมืองพัทยาได้มีการรับลงทะเบียนนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 28 บริเวณแห่งนี้ ก็มีประชาชนที่สนใจนะครับ มารับวัคซีนเป็นจำนวนมากนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะวันนี้ช่วงเช้านะครับ ก็คือ ประชาชนที่มาลงทะเบียนโดยที่ไม่ได้อยู่ในเขตเมืองพัทยานะครับ แล้วก็ไม่มีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตเมืองพัทยาเนี่ยได้มาลงทะเบียนบ้านได้มาลง ขอรับวัคซีนกันเป็นจำนวนมากนะครับ ก็คือทำให้มีการออกันตามสถานที่ต่างๆ ของพัทยาที่รับลงทะเบียนทั้ง 8 จุดนะครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ว่า ประชาชนที่อยู่รอบนอกนะครับ โดยอำเภออื่นๆเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในเขตเมืองพัทยา หรือว่าไม่ได้ทำมาหากินอยู่ในเขตเมืองพัทยาเนี่ยขอให้ไปลงทะเบียนรับวัคซีน ที่ท้องถิ่นของตนเองนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นการแออัด ในเมืองพัทยานะครับ เพราะตอนนี้เรามีคนเมืองพัทยาเนี่ย ก็มีเป็นจำนวนมากอยู่แล้วนะครับ ที่มาขอรับวัคซีนชิโนฟาร์มนะครับ
ครับท่านครับเปิด ลงทะเบียนตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับปิด
ครับสำหรับการรับลงทะเบียนนะครับ เปิดตั้งแต่9 โมงเช้านะครับถึง 5 นาฬิกานะครับก็คือเราจะรับลงทะเบียนทั้งครบทั้งหมด8 จุดนะครับ ก็คือ เป็นเวลา 5 วันนะครับ ตั้งแต่ วันที่ 28 นะครับถึงวันศุกร์นะครับ ก็จะรับลงทะเบียนนะครับ ก็หรือว่าถ้า ชิโนฟาร์มรับเต็มจำนวนแล้วเนี่ย เราก็จะเปิดรับ ลงทะเบียนของวัคซีนทางเลือกของรัฐบาลด้วยนะครับ ก็คือวัคซีนชิโนฟาร์มเนี่ยจะมีลงทะเบียนได้ประมาณ 50,000 คนนะครับไม่ใช่ลงเฉพาะ8 แห่งของเมืองพัทยาที่เตรียมไว้นะครับ เราจะลงทางแอปพลิเคชันของพัทยาพร้อมได้อีกทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ อยู่ที่อื่นนะครับ แล้วแต่ว่ายังมีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตพัทยาเนี่ยสามารถลงผ่านแอปได้นะครับ